สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราจะมาทำข้าวผัดกุ้งกันค่ะ หน่อย ให้น้ำมันร้อน บ่ร้อนก็ได้ค่ะ ใส่ไข่ลงไปค่ะ เพราะว่าสิขยี้ไข่ก่อน ใส่กระเทียม อันนี้ปรุงไว้เรียบร้อยแล้วจ้า เรียบร้อยทุกอย่างแล้ว ใส่ลงไปเลยค่ะ ข้าวผัดกุ้งสูตรคุณยายนะจ๊ะ บ่มีเนยเสียดายบ่มีเนยใส่ ข้าวผัดกุ้งจ้ะ ใส่นี่นิดนึงค่ะ ข้าวผัดกันเรียงสวย เป็นข้าวหอมมะลิเก้าจ้า ได้แล้ว เดี๋ยวเขาจะเอาใส่ถ้วยนี่ค่ะ กุ้งอยู่ในนี่เด้อหลายๆ แล้วไปแหวะจัดจานกันจ้า ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะทุกคน ข้าวผัดจุ้ง ข้าวผัดกุ้งฝีมือคุณยายค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวนำกันค่ะ สิมีซุปอ่าหัวไชเท้ากับกระดูกหมูพร้อม ไปกินแซ่บๆนำกันเด้อจ้า บ่มีผักบ่มีแตงบ่ได้ไปตลาดค่ะ ไปไปกินกัน สวัสดีจ้า เจอคุณยายแล้วค่ะ กินข้าวผัดกุ้งค่ะ แล้วก็มีนี่ค่ะ น้ำซุปกระดูกหมู หัวไชเท้าค่ะ พริกน้ำปลา ครบแล้วค่ะ ราดพริกน้ำปลาก่อนอันดับแรก เออ พริกน้ำปลาจุกๆค่ะ ใส่พริก เอ้ยเผ็ด โอ้ย เค็มบ่เนาะเอาแต่พริกใส่ พริกกระเทียมค่ะ อืมไปเติมไหม ผักบ่มีแตงบ่มีค่ะบ่ได้ไปตลาด บีบบักนาวค่ะบัดนี้ อือ มาจ้ะลงมือนำกัน เออ มันก็สิเป็นชะแงกชะแงกแท้ เออนี่ตัว คนค่ะบัดนี้ อืม อืม อร่อย อืมเรื่องเดียว อืม แซ่บ นี่ ข้าวผัดกุ้งค่ะ อืม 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 ข้าวผัดกุ้ง น้ำซุปกระดูกหมู อืม อืม ฮ้อน อืม โอ้ยฮ้อน อืม หมูอร่อย พริกค่ะ อืม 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 หุงข้าวรอบนี้ได้ดีมากเลย ข้าวเรียงเม็ดสวยเอามาเห็ดข้าวผัด อร่อย อืม อืม หมูสับ อืม อืม อร่อย อืม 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 อย่าว่าคุณยายใส่สอนผิดประเทศประเภทเด้อค่ะ หมัก <laughs> มันสดน้ำแกงสะใจไหมคะ สดน้ำแกงสะใจครับ อืม หมูสับ อืม ห่อนเอา พริกน้อยแกเลี่ยน อืม ปาดเขาจานบางใหญ่หนึ่งคุณยาย เอาครับ อืม ก็มีกระดูกหมู อืม หอมแดง กุ้ง จะได้บ่มีแตงกวา มันรู้สึกน้ำแกง สะใจค่ะ อืมพริก อืม โอ้ยหอนค่ะ